คุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่3ของซุปเปอร์ลูกทุ่งนะฮะหลังจากเมื่อกี้ได้เป็นของข่าวไปละ ของข่าวก็2คน ตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน
ตัดเลี่ยน
อืม
หิวจริงเป็นการถ่ายรายการที่เวลาเขาพูดถึงของที่เขาทำกันทุกคนนี้ทำแบบใส่ใจนะเพราะด้วยความที่ต้องบอกว่าคนมีชื่อเสียงอะจะมาขายแบบ
อืม อืม ครับผม ไก่กาไม่ได้
ไก่กาไม่ได้มันเสียชื่อเสียงนะเอาจริงปะ
จะแบบว่าขายส่งๆเหมือนกับว่ามีของฉันขาย
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่อันเนี้ยเขาลงมือทำเองด้วยนะ
ไม่ได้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  อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับแขกรับเชิญท่านต่อไปของเราขอต้อนรับน้องเมธิชาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่กอล์ฟสวัสดีพี่ปุ๊กกี้ด้วยค่ะ
ทักทายคุณผู้ชมหน่อย ค่ะเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้อยู่บ้านหนำใจเลยไหมคะ
อืม
<laughs> สุดๆเลยออกไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่าเราก็ที่บ้านมีพ่อแม่ที่อายุเยอะเนาะก็
สุด สุด ค่ะ
อืม
เขาก็ค่อนข้างจะกลัว panic ไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆใช่จริงๆแล้วเราจะเห็นเขาช่วยเหลือสังคมอยู่
จะออกจากบ้านทีนี่ต้องคิดแล้วคิดอีก
ครับผม
ตลอดนะแต่ว่าช่วงนี้ด้วยความที่อย่างที่น้องบอกมีคุณพ่อคุณแม่ก็ต้อง
จ้ะ
save ตัวเองนิดนึงแล้วก็วันนี้ในช่วงเวลานี้เห็นลุกขึ้นมาทำหนึ่งธุรกิจที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับขนม
อือหือ อืม
มีอะไรมานำเสนอคะวันนี้
ค่ะธุรกิจของเมย์นะคะเป็นธุรกิจตัวใหม่นะคะที่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้เหมือนกันนะคะก็
เออ
เออซึ่งเอาพูดกันนะคุณผู้ชมคือในวงการน่ะถ้าเกิดใครรู้จักกับเจ้าเมย์
เป็นการ <laughs>
ค่ะ
เขาก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะมาทำไอเนี่ย
นั่นคือ
เป็นวุ้นค่ะเป็นวุ้นกะทิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ประมาณนั้น
ทำไมถึงเลือกมา
ใช่เพราะ
ทำวุ้นกะทิคะ
อืมจริงๆแล้วอ่ะเมย์เรียนด้านศิลปะมาใช่ไหมคะเกี่ยวกับสถาปัตย์เกี่ยวกับ
ครับ
อะไรแบบเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่า มันเป็นขนมอย่างหนึ่งที่เราได้แบบได้ใส่จินตนาการลงไปเราเคยเห็นเค้กที่มันเป็นแบบ ตุ๊กตาสวยๆหรือว่าแบบเค้กที่มันเสริมจินตนาการเราได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเหมาะกับเราดีจริงๆหนูลงทะเบียนเรียนไปตั้งแต่โควิดรอบสอง
อื
ค่ะ
มลงทะเบียนไว้ตั้งแต่โควิดรอบสอง
ปีที่แล้ว แล้วก็ตอนใช่ลงทะเบียนเรียนเอาไว้แล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะไม่มั่นใจยังไม่มั่นใจในตัวเองว่าจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จนมารอบเนี้ยคือมันหนักจริงๆแล้วเราก็ต้องหารายได้เพิ่มแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะ เรียนละกันอะไรเงี้ยไปเอาดีทางนี้เลยละกันอะไรเงี้ยค่ะ
ลงทะเบียนเรียนในที่นี้คือเราลงทะเบียนที่ไหนครับเป็นที่ของกทมหรือ
เป็นออนไลน์ค่ะ
อืม
อืม
เรียนออนไลน์
อืม
ใช่
เรียนออนไลน์
แต่ว่าคือตัวเราอะคือการที่จะดูคลิปแล้วก็ทำตามเนี่ยบางทีมันก็จะไม่ค่อยเข้ากับตัวเองสักเท่าไรเนาะ
ค่ะ
อือฮึ เราก็เลย
เออเราก็เลยต้องมีวิธีว่าไปถามเพื่อนๆในกลุ่มเอาแล้วก็แบบเออไปขอเขาเรียนด้วยอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
มีความพิเศษยังไงคะวุ้นของเรามีความพิเศษยังไงบ้างคะ
คืออย่างแรกเนี่ยเมย์อะก็จะมีเอามา adapt หลายๆที่อะค่ะอย่างเมย์เมื่อก่อนเมย์เคยเป็นทหารใช่ไหมคะเมย์ก็จะมีพี่ๆน้องๆที่อยู่ในทหารเนี่ยเขาก็มีคนที่ทำวุ้นอะไรแบบนี้เหมือนกันที่เขาส่งไปที่สโมสรทัพบกอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็แบบว่าอะเอาสูตรของเขาไปสิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ไหนๆช่วงนี้เราก็ตกงานแบบ100%เนาะ
<chuckles>
<laughs> เขาก็มีผู้ใหญ่เอ็นดูหลายๆคนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เอาสูตรวุ้นอันนี้มาอันนั้นมาแล้วก็มา
ค่ะ
อือฮึ
ลอง adapt เป็นของตัวเองดูค่ะ
อืมคือพูดง่ายๆถ้าเกิดซื้อกับเมธิชาเนี่ยจะได้วุ้นหลายสูตรมาก
อะไรแบบนี้ก็
สูตรคือคุณสั่งแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะได้สูตรไม่เหมือนกัน
<laughs> ใช่
ไม่ใช่ <chuckles> สูตรเดียวกัน
อืม
ผสมผสานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
มันยังไงคะ
สูตรกันคือจดไว้แล้วทำทุกครั้งก็เหมือนเดิม
มันยังไงคะ เป็นแพ็กเกจมีกี่ชิ้นขายยังไงอะไรยังไงคะในรายละเอียด
อืม อืม
โอ้โฮตอนนี้ตอนแรกอะค่ะเริ่มต้นเลยเนี่ยหนูทำเป็นกุหลาบเป็น12ดอกอยู่ในกล่อง
โอ
สวยๆอะไรอย่าง
้ อืม
อืม
งี้นะคะใช่ซึ่งอันนั้นเนี่ยหนูก็คือหนูอะแค่ขายดอกกุหลาบอันนั้นน่ะคือขายได้เยอะมากๆแล้วค่ะในทุกๆวันอะไรประมาณนี้แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยเริ่มมีคนสั่งอะไรที่แปลกขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเช่นแบบว่าเริ่มมีเค้กมีวุ้นเกี่ยวกับข้าวเหนียวมะม่วง
อืม
มีวุ้นกล้วยบวชชี
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเริ่มมีมามากขึ้นแล้วก็ขยายไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวุ้นมะม่วงวุ้นกล้วยบวชชี
มีเดี๋ยวนี้มี
มีด้วยเหรอ
มี
มี
พี่ก็
มีเราเห็นในเฟซบุ๊กขึ้นมาเต็มเลย
ต้องลอง <chuckles>
คือพอหลังๆมา
ม
ใช่
นี่
ี
พอเข้ายิมแล้วรู้สึกว่าไม่ได้กินของหวานไงเราก็เลยตกแบบ
เราเห็นเรามี
มันรสชาติเป็นยังไง
มันเป็นกระแสด้วยนะมันเป็นกระแสอยู่ด้วยนะคะกับวุ้นนานาชนิดแบบที่น้องเมย์พูดเมื่อสักครู่เนี้ยเป็นช่วงฤดูกาลของผลไม้ซีซั่นนั้นๆไง
อ้อเหรอ
ใช่
ใช่
โอ้โฮตกข่าวขนาดนั้น
ช่วงนี้ มีทุเรียนใช่ไหมเดี๋ยว
ใช่
<chuckles> เดี๋ยวมันจะมีทุเรียน
มีวุ้นทุเรียนมีวุ้นมะม่วงโอ้ย
มีวุ้นทุเรียนด้วย
ใช่
ขนาดบิงซูมันยังมีบิงซูทุเรียนบิงซูมะม่วงได้เลย
<laughs>
เออ
<chuckles>
คือตกใจจริงๆนะเนี่ย
ม
คือไม่คิดว่าโลกของวุ้นมันจะกระจายไปไกลกันขนาดนั้นแล้วอะ
ี ใช่ วุ้นพระเครื่องยังมาแล้วเลยเราก็ไปแล้วด้วย <laughs>
เอออันนั้นปล่อยไว้ปล่อยไว้ปล่อยไว้เราไม่ต้องไปยุ่ง
เรารับประกันความสวยงามนะคะ
เออ
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามันจะต้องมี create design ต่างๆแล้วก็เหมาะกับการมอบไปเป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นหม
อือฮึ
ายความว่าเราใช้คำว่ามัน made to order ได้ด้วยใช่ไหมตาม request ได้ด้วยปะ
ใช่ค่ะใช่อยากได้ธีมสีนี้อยากได้แบบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยสามารถบอกได้เลย
ค่ะ ค่ะ
อืมก็คือเราอาจจะมีรูปอาจจะมีบล็อกมาให้คุณตัดสินใจว่าโอเค1
อืม
2 3เรามีแบบนี้นะแล้วแต่รสชาติอะไรอย่างงี้เราสามารถเลือก mix กันได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ก็จะมีแบบโยเกิร์ตมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็จะมีแบบ present จริงๆมีเป็นเมนูมาเลยค่ะ
อืมเป็นเมนูให้เลือกเลยนะจิ้มเอา1
อืม
2 3 4
แล้วเวลาสั่งเนี่ย
ใช่
อืม
สมมุติสั่งเรามีรอบในการสั่งหรือว่าสั่งได้วันนี้มีกำหนดกี่วันส่งของอย่างเงี้ยคะไทม์ไลน์ของมัน
หนูต้องบอกก่อนว่าช่วงเนี้ยหนูเพิ่งเริ่มเนาะหนูเพิ่งทำได้แค่อาทิตย์เดียวเองค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ก่อนหน้าเนี้ยลองผิดลองถูกมาเกือบ2-3เดือนแล้ว
อืม อืม
อืม
แล้วว่าเริ่มขายจริงๆเนี่ยประมาณอาทิตย์เดียวค่ะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยออเดอร์เนี่ยหนูจะทำในทุกๆวันอยู่แล้วสมมุติว่าวันนี้พี่สั่งมาอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ส่งพรุ่งนี้ก็ได้ก็ยังทันอยู่
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ก็ล่วงหน้า24 ชั่วโมง
ค่ะ ประมาณนี้
โอเค สดๆใหม่ๆเลยถือว่าสดๆ
ได้ค่ะ
อืม
ใหม่ๆเลย
แต่ถ้าเป็นเค้กก็ขอเป็นล่วงหน้า3วันค่ะเพราะว่าต้องเตรียมวัตถุดิบเตรียมอุปกรณ์อะไรอย่างงี้
อุ๊ยมีเค้กด้วยอืม
อือฮึ
ใช่บางคนเขามีแบบว่าอยากได้เป็นตุ๊กตาเราก็ต้องไปหาตัวโมเดลด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นรูปรถเป็นรูป
โอ้โฮ
ฟุตบอลทีมฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย
คนกินเนาะเอาช้อนตักไปปุ๊บนี่ก็จบ
แล้วเขาชอบบอกว่าวุ้นหนูเป็นวุ้นสวยไม่กล้ากิน
เออ
เออ
<chuckles>
เออ
ชอบเอาไปประดับตู้เย็น
ถ้าเกิดใครเห็นรูปอะก็
เป็นของแต่งตู้เย็นไม่ใช่ของแต่งบ้าน
ใช่ๆตอนแรกก็นึกว่าเป็นสบงสบู่อะไรหรือเปล่าใคร
เออ
ไม่ใช
คือถ้าเกิดใครรู้จักทิชาจะไม่รู้ว่าเธอไม่น่าจะมาใน
่
เอ้
สายนี้
ยเนี่ยซ่อนอยู่ซ่อนอยู่เปรี้ยวซ่อนหวาน <chuckles> ไม่ใช่หวานซ่อนเปรี้ยว
อืม เอออาน่ะๆเนี่ย เปรี้ยวซ่อนหวาน
เออเออเออแล้วถ้าเกิดว่าคนสนใจเราติดต่อได้ทางไหนอย่างไรบ้างคะน้องเมย์
อืม
ค่ะก็ตอนนี้นะคะมี IG นะคะให้ไปดูรูปก่อนว่าอยากได้อะไรประมาณไหนนะคะก็จะเป็น IG ทิชา .jellyhome นะคะ LINE ก็เป็น LINE ทิชา .jellyhome นะคะ Facebook ก็ทิชา .jellyhome แล้วก็เบอร์โทรนะคะติดต่อก็คือ
ค่ะ
0804346542 ค่ะ
ค่ะ
อา
0804346542 ค่ะ
ค่ะ
มีสั่งราคาเป็นยังไงบ้างครับมีต้องมีขั้นต่ำไหมหรืออะไรยังไงนอกจากการจำกัดเวลาว่าสั่ง ล่วงหน้า1วัน
คือหนูอ่ะถ้านัดรับอะค่ะจะรับแถวแถวเมเจอร์รัชโยธินค่ะแต่ถ้าสมมติว่าอยากส่งไกลมากๆเนี่ยหนูคิดราคาตาม
อืม
Grab ค่ะ
อืม
อืมก็คือนัดรับแล้วก็บอกว่าให้เต้นให้ด้วย
เป็นแบบนั้น
ได้ไหม
อย่างเงี้ยเหรอ <laughs>
<chuckles>
มีร้องเพลงแถมไหมตอนส่ง
ให้พี่ปุกกี้ไปเต้นไอเนี่ยมุมแมลงก่อน
<chuckles> เออเออไม่ได้เต้นเลยช่วงนี้ <chuckles>
<laughs> เออนะฮะอะมีอะไร
เออ ช่วงนี้เหงาเลยศิลปินไม่ได้ไปสตู
อืม
เออเงียบเลย
<chuckles>
เอาน่ะตอนนี้ช่วยๆกันก่อนเรามีอะไรช่วยกันได้ช่วยกันก่อนมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมเมย์
ค่ะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงโควิดนะคะในฐานะที่เป็นกู้ภัยก็แล้วกันเนาะหนูก็อยากจะบอกว่า
อืม ว่า
ให้ใส่แมสเตรียมแอลกอฮอล์ทุกอย่างเนี่ยพวกเรารู้กันอยู่แล้วว่าต้องดูแลตัวเองยังไงจะไม่มีใครดูแลตัวเองได้ดีเท่าตัวเราเองนะคะรู้ตัวเสมอว่าเรากำลังจะออกไปเจอใครเจอไปข้างนอกเนี่ยอยากจะให้
ค่ะ อืม
save ตัวเองให้มากๆนะคะตอนนี้งดเที่ยวงดปาร์ตี้ไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนพวกหนูเนี่ยปกติเราจะมีงานกันก็เฉพาะงานที่มันมีปาร์ตี้หรือว่างานเที่ยวหรือว่าอะไรต่างๆใช่ไหมตอนนี้พวกหนูก็ต้องยอมที่จะตกงานเพื่อ
อืม
ส่วนรวมนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนช่วยพวกเราด้วยนะคะ
อืมอ่ะฝากร้านอีกทีนะฮะ ฝากผลงานด้วย
ค่ะยังไงเมธิชานะคะ <laughs> เมธิชาก็ต้องฝากผลงานนะคะคือ จับจูดหัวใจเนี่ย งานเพลงนี้นะคะปล่อยมาสักพักแล้วนะคะก็ยัง1
อืม
ล้านอยู่ก็ไปช่วยดูกันก่อนแล้วกันนะคะเสพผลงานเก่าๆก่อนส่วนผลงานใหม่ๆเนี่ยจริงๆแล้วอัดไว้แล้วค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะรอปล่อยตามจังหวะที่เหมาะสมแล้วก็สมควรแล้วกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนร้านนะคะเมธิชาเจลลี่โฮมนะคะก็เป็นร้านที่ทิชาตั้งใจมากๆนะคะตอนนี้ก็เหมือนมีกิจกรรมทำกับคุณแม่ด้วยนะคะก็สัญญาค่ะว่าจะผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะเสิร์ฟถึงทุกๆคนด้วยค่ะ
ค่ะ
อืมนะฮะก็อย่างที่น้องบอกไปใครสนใจนะฮะก็เข้าไปตามเพจได้เลยหรือจะไปหาในชื่อเมธิชาก็ได้แล้วก็เข้าไปพูดคุยว่าฉันจะสั่งของที่ไหนอะไรยังไงสามารถทำได้หมดแล้วก็ลายสินค้าใหม่ๆก็จะมีมาเรื่อยๆอ่ะยังไงทางรายการก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้น้องเมย์ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากสำหรับวันนี้ที่มาพูดคุยกันนะคะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่ๆ
เช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ
อืมสดใสกันเลยทีเดียวนะฮะสดใสจนลืมไปว่าก่อนหน้านี้มันมาสตูแล้วเป็นยังไงนะฮะคุณผู้ชม
<laughs> เอาละของคาวของหวานไปหมดแล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งท่าน
อืม อืมเดี๋ยวต้องมาถามเขาว่าตกลงเธอทำอะไรกันแน่เนี่ย
มา เออ
ทำหลายอาชีพเหลือเกินนะฮะอ่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักตรงนี้สักครู่ฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับศิลปินคนสุดท้ายของการไลฟ์ในวันนี้ครับ
ค่ะ